ฮัลโหลสิคะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นของติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะ นี่นะคะนี่ก็คือจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็น ID LINE นะคะ @qj8181g นะ แล้วก็จะมีเป็น Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ shop ค่ะ แล้วก็ IG Beau_shopkpop ตามนี้เลยแล้วโอนธนาคารตามนี้เลยนะคะกสิกร Wallet แล้วก็ตุ้มเติมมีเก็บปลายทางด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะ ส่วนค่าส่งนะคะอันนี้เราก็จะเป็นแบบต่อกล่องนะคะ เพราะว่าล็อตนี้นะคะ เราจะขายเป็นตัวกล่องสุ่มนะ เป็นกล่องสุ่มของติ่งนะคะอันนี้ราคากล่องละ 90 บาททุกอันเลยนะ ตัวอย่างคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ราคากล่องละ 90 บาทนะ ส่วนค่าส่งนะคะ ก็ต่อกล่องกล่องละ 50 บาทนะคะ ประมาณนี้เลย พวกนี้คือบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าแต่ละอันนะคะนี่นะพวกนี้คือมูลค่าจะเกิน100หมดเลยนะคะ นี่นะ อย่างเช่น อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มแบบรวมนะคะ จะมีแยก2อย่างคือจะเป็นของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็จะมีเป็นของติ่งเกาหลีนะ ตัวอย่างก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้คือเราขายในราคาเดิม 390 บาทนะคะ นี่นะมันอยู่ในราคากล่องละ 90 บาทเองนะคะ นี่นะประมาณนี้เลย พวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นพัดลมนะคะ ได้ตั้ง 3 เครื่องเลยนะคะ หรือว่าจะเอาแบบเป็นคละกันก็ได้นะคะ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้ากับของติ่งเอามารวมกันได้นะ อย่างเช่นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ พวกนี้คือคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่คือจะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็ค่าส่งอันนี้ก็ต่อกล่องเลยนะคะ ราคากล่องละ 90 บาทนะคะ แล้วก็ค่าส่งอีก 50 นะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยนะ แล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะ นี่คือมันจะเป็นคละวงกันนะคะ พวกนี้นะคะ เลือกวงไม่ได้นะนี้ทางร้านจะคละวงไปให้นะคะ นี่นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แค่โปสเตอร์อย่างเดียวนี่ก็คุ้มแล้วนะคะ นี่นะ กล่องละ 90 บาทนะคะ พวกนี้นะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ ค่าส่งเก็บปลายทางนะคะ นี้บวกเพิ่มจากค่าส่งปกติมา 10 บาทนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มนะคะ ตามขนาดของกล่องเนาะ เพราะว่าบางกล่องอันนี้คืออาจจะใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ค่าส่งก็อาจจะมีประมาณ 70 บาทนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะมีให้ 3 ช่องทางเนาะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เนาะสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ราคากล่องละ 90 บาทนะ อันนี้เป็นแบบโปรโมชั่นนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ก็เข้าจะประมาณนี้เนาะสำหรับใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า